เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาที่กองทุนหมู่บ้านวังปลาไหลจังหวัดนครนายก นายรักพงษ์ เซ่งเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง หรือสทบ.ได้ให้การต้อนรับนางสาวนฤชล ดำรงปิยวุฒิผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน ที่เดินทางมารับซื้อข้าวสาร จากนายประสานเต็มเปี่ยม ประธานกองทุนหมู่บ้านวังปลาไหล เพื่อเป็นการสนับสนุนกองทุนหมู่บ้าน และร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง
ภูมิใจนำเสนอนะครับ อันนี้ก็ไม่มีความพิเศษอะไร ก็อยากให้บอกว่าเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นตาของหมู่บ้าน เรียกว่าเป็น housing brand เรามี housing brand ตัวเองนะได้มีข้าวและมีน้ำด้วย ข้าวนี้ก็ไม่ได้เป็นพันธุ์พิเศษอะไรนะครับ แต่ว่าให้รู้ว่าถ้าซื้อข้าวของหมู่บ้านเนี่ยนะกำไรหรือว่ารายได้เนี่ยตกถึงชาวบ้านแน่นอนอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ากินไปก็นึกถึงชาวบ้านไปชาวบ้านอายิ้มไปดันทุนกินด้วยครับ
โอกาสจะทำให้ชาวบ้าน เข้าสู่ภาวะความเป็นเศรษฐีกองทุนเพราะระบบแอปไลน์นี่มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็อันนี้เป็นความคาดหวังสูงสุดนะผมยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าผมขายข้าวถุงนี้นะ200 บาทใช่ไหมมีคนมาซื้อสักแสนคนเนี่ยนะ สั่งแค่ถุงเดียวคนละถุงเนี่ยนะชาวบ้านได้รับออเดอร์ประมาณ20 ล้านนะครับอันนี้สร้างเศรษฐีได้เลยนะครับ
200,000 คนใช่ไหม
แค่แสนคนก็
200,000 คน
ถุงละ200 บาทใช่ไหม ก็20 ล้านแล้วอ่ะดูแล้วง่ายนะง่ายการสร้างเศรษฐีนะถ้าใครสนใจจะเข้าหมู่บ้านไปขายก็ได้นะครับเผื่อจะเป็นเศรษฐีหมู่บ้านได้ด้วยนะ
วันนี้นุกสนใจมาซื้อข้าวหอมมะลิ 101 กับกองทุนหมู่บ้านคือนุกเห็นข่าวตามหนังสือพิมพ์ตามเว็บไซต์ต่างๆอะค่ะที่โปรโมทเกี่ยวกับของที่มาจากชุมชนเป็นสินค้าปลอดสารและเป็นการซื้อโดยตรงจากชุมชนช่วยเหลือชุมชนนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาซื้อจริงๆแล้วก็จะเอาผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิเนี่ยประมาณ 5.5 ตันเนี่ยไปมอบให้กับชุมชนที่เขาประสบภัยโควิดคือจริงๆจะเป็นประชาชนที่ อยู่ในชุมชนที่บริษัทเราเติบโตมาค่ะไปบริจาคเพื่อเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจแล้วเรามองว่าการที่เรามาซื้อโดยตรงจากชุมชนเนี้ยเป็นการซื้อจากชุมชนไปให้ชุมชนโดยตรงค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากนี้กองทุนหมู่บ้านยังได้จัดทำกรุ๊ปภายในแอปพลิเคชัน LINE โดยใช้ชื่อว่าตลาดกทบ.ซึ่งทำการรวบรวมสินค้าและบริการภายใต้แบรนด์กทบ.เพื่อเป็นการรวมพลังสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านโดยจะนำสินค้าชุมชนอาทิข้าวสารไข่น้ำดื่มอาหารทะเลตากแห้งผลไม้มาลงบนแพลตฟอร์มไลน์เพื่อให้สมาชิกแต่ละกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้
จริงๆวันหลังมันต้องมีโบด้วยนะ